ว้าตายแล้ว <laughs> มีคนตายไปแล้วคนหนึ่งนะดูนะดูแหลกเลยเอ้ยจิบหายแล้วคุณอยู่ <laughs> โอ้ยก็ โอ้ยมีคนมา โอ้ยแม่งเฮ้ยโอ้ สวัสดีค่ะยู ยู ยู <laughs> อยู่กันนี่เหมือนเช่นเคยนะคะใน AVA GAME นะคะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนะคะจะเห็นว่าคะวันนี้อยู่ใน map ของ Ripull Minigames นั่นเองนะคะซึ่งเป็น map ในการที่เราจะมาแข่งกันเล่นเกมนะคะก็จะเป็นเกมเล็กๆนะคะที่จะให้เราเนี่ยหาผู้ชนะก็คือไม่ได้หาผู้ชนะหรอกนะคะแต่บอกว่าเราต้องเป็นผู้ชนะในเกมนั้นนะคะก็คือผู้ชนะเนี่ยสามารถมีได้หลายคนด้วยกันนะคะในระหว่างนี้เราเนี่ยก็รอระหว่างที่เขากำลังไปเล่นกันอยู่นะคะอาจจะเห็นนะคะว่ามีนกหวีดเป่าขึ้นมาปี๊ดนะคะคือเราเนี่ยต้องทำการแบบว่า เข้าไปเล่นใน map แบบนั้นนะคะแล้วก็ทำการที่ให้เป็นผู้ชนะให้ได้นะคะอันนี้ก็จะเห็นตอนนี้นิวไม่ได้เข้าไปเล่นใน map นี้นะคะอันนี้ก็คือผู้ที่เข้าไปเล่นเมื่อกี้แต่ว่า เกมได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยจะได้เหรียญนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้นิวอยู่เลเวล3นะคะก็คือยังเลเวลอ่อนด้อยมากเลยนะคะตอนนี้เพราะทุกคนไปเลเวล7เลเวล8เลเวล9กันหมดแล้วนั่นเองตอนนี้เราก็มารอในการที่จะไป map ต่อไปนั่นเองนะคะ จะเห็นว่ามีขูคนเล่นเยอะพอสมควรนะคะตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะถ้าใครอยากจะมาซื้ออะไรก็มาซื้อได้เลยนะก็ต้องใช้เงินน่าจะเป็นเงินในเกมนะซื้อ เดี๋ยวขอดูสักอันดิ ซอมบี้เหรอ เดี๋ยวอ๋ออันนี้ค่ะมันก็จะขึ้นมาให้เราโหวตเอ้าโหวตไม่ทันซะงั้น ถ้าเกิดเราจะซื้อบายเหรียญก็ได้นะคะเดี๋ยวลงมันเท่าไหร่วะ แคทฟิล <laughs> ไม่มีเหรียญซื้อโอเคไม่เป็นไรไม่ซื้อก็ได้เชอะไปดีกว่า โอเคระหว่างนี้เราก็รอจะไปเล่นใน map ต่อไปนะคะก็เมื่อกี้จะเห็นว่ามันขึ้นมาให้เราโหวตนะคะว่าเราจะไปเล่นแบบไหนนะคะแต่ว่านิวโหวตไม่ทันโอเคมาแล้วค่ะใน map ของเมดดาวนะคะคืออะไรอ่ะ มาลุ้นกันนะคะเพราะว่าบางทีนิวก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นยังไงโอเค เล่นยังไงอ่ะ <laughs> go กระตุกกระตุก กระตุกเล่นยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ เธอจะให้ฉันเล่นยังไงแป๊บแป๊บแป๊บ คือยังไงเราต้องดันกล่องให้ร่วงเหรอ อ๋อเราต้องดันกล่องให้มันร่วงนะคะใช่ไหม แล้วมันก็จะนับจำนวนโอ้โอ้อ๋อ โอ้ยมันดันยากขนาดนี้ เดี๋ยว นี่ค่ะเราต้องดันกล่องให้ร่วงลงไปใช่ไหมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวนิวลองดูก่อนนะเพราะเห็นทุกคนเขาก็ทำกันอย่างเงี้ย อ้าย <laughs> โอ้ my god โอ้ แล้วทำไมเราต้องลงไปด้วยเนี่ยโอ้รู้สึกว่าจะเป็นคนแรกเลยนะคะที่มาตายแล้วหือนี่ค่ะแล้วก็มายืนดูเขาเล่นกันนะคะ เนี่ยโอ๊ยเดี๋ยวนี่ค่ะเราก็มายืนดูเขาเล่นกันโอ้โหอ๋อจริงๆด้วยค่ะคือต้องดันกล่องลงมาแล้วเนี่ยนิวได้1กล่องแล้วแต่แล้วนิวก็ร่วงมาพร้อมมันเลยนะคะโอ้เสียดายมากเลย โอเคค่ะระหว่างนี้ก็รอเขาเล่นกันก่อนนะคะก็ต้องรอให้ข้างบนนี้มันหมดเวลานะคะเกมก็จะ over นะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่านิวจะได้กี่คะแนนนะคะแต่รู้สึกว่าจะออกมาเป็นคนแรกเลยนะคะในเกมน่าจะได้ที่โหลอ่ะโอ้โหเสียชื่อหมด โอเคเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะระหว่างนี้เราก็ไปเดินเล่นกันดีกว่าชูเอ้ยโอ้โหมีสไลเดอร์ถอยเอ้ยจะชนไอ้นายมาชนฉันทำไมเนี่ยเฮ้ยไปดีกว่าชวบ ระหว่างนี้เราก็สไลด์เล่นไปเรื่อยๆนะคะไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำก็สไลด์เล่นไปเรื่อยๆชวบ ชู เออ ระหว่างที่รอนะคะเหลืออีกแค่30วินะชวบ อันนี้เป็นร้านอะไรอ่ะ โอ้โห อ๋อก็เป็นร้านขายของนะคะ เดี๋ยวดูดิ มันไม่มีตังค์ซื้อ บายวิทโอ้ไม่ได้ ต้องเก็บเงินในเกมนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังเพิ่งเริ่มเล่น อันนี้ไง724โอเค Pool Cat and So Game อ๋อยังซื้อเหรียญไม่ได้นะคะโอเคงั้นก็ต้องรอสักแป๊บเดี๋ยวสาบานว่าหน้าคนขายโอ้โหตายแล้วจ้ะ <laughs> ไปดีกว่าโอเคค่ะระหว่างนี้เราก็รอจบแล้วนะคะแบบนี้ ก็มาลุ้นกันว่าที่ได้ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวดิเอ้าทำไมได้ที่สองอ่ะ <laughs> ทำไมได้ที่สองอ่ะอ๋อแสดงว่าคนอื่นไม่ยอมเอากล่องลงไปข้างล่างแน่เลยอ่ะนิวได้ที่สองเลยไหมได้มา5เหรียญนะคะก็ยังดีก็ยังดี นี่การเงินก็จะเพิ่มมา โอเคเรามารอใน map ต่อไปนะคะแล้วก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็น map ของอะไรอุ้ย อุ้ย pony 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 ชัว น่ารักจังเลยอยากได้อุ้ยน่ารัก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  โอเคกันระหว่างนี้ก็รอนะคะใน map ต่อไป มันจะขึ้นมาให้เราโหวตนะคะถ้าเกิดอุ้ยก็มาเด้งเด้งดึงกันดีกว่านี่ไง โหมดไหนอ่ะ เอาโหมดนี้แล้วกันคนโหวตเยอะสุดแล้วก็ต้องโหวตตามน้ำเขาไปนะคะนี่ตอนนี้ก็เด้งดึงกันไปนะคะเด้งดึงตีลังกาจบโอ้ออกข้างนอก ออกไปข้างนอกเฮ้ยเธอมาเล่นด้วยกันไหม โอเคโดดไปก่อนดึงดึงโอ้โหตีลังกาเอามาแล้วค่ะ เป็นอะไรเนี่ย Color Conquest คืออะไรวะ อ่ะ มันคืออะไร มันให้เราทำยังไงเนี่ยรู้แล้วค่ะคือตอนนี้นิวอยู่สีน้ำเงินนะคะเห็นไหมคะบนหัวเดี๋ยวขอกดออกก่อนสีน้ำเงินนะคะเราก็ต้องวิ่งไปนะคะโดยที่ต้องทำให้สีน้ำเงินมากกว่าสีแดงนะคะก็จะมีสีน้ำเงินสีแดงเราก็ต้องวิ่งไปทับทางสีแดงนี่ค่ะ นี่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 จ้า คิดเหรอว่าจะสีแดงจะชนะ เฮ้อสีน้ำเงินชนะมากกว่านะดูสิ นี่เป็นไงล่ะเนี่ยเราต้องไปวิ่งทับทางมันนะคะ อย่าให้มีสีแดงเยอะกว่าเรา นี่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 โอ้ย ชบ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  เฮ้ย ไม่ได้การละรู้สึกว่าสีแดงจะมาเยอะละ แหม เฮ้ยอย่ามาทับทางฉันสิ สีน้ำเงินคือผู้ชนะ สีน้ำเงินต้องเป็นผู้ชนะเท่านั้นโอ้ตรงนี้เป็นแถบสีน้ำเงินหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปตรงนี้ด้วยกันเดี๋ยวไปช่วยเขาก่อน ความไวเป็นของปีศาจนะคะชวบถูชอชออะอึกอะ ว้าโอ้ยสีน้ำเงินแกไม่มี สีแดงแกไม่มีทางชนะฉันแน่ๆโอ้ตรงนี้สีแดงเริ่มมา เดี๋ยวต้องทับทางทับทางทับทาง คนอื่นก็ไปตรงอื่นคือต้องช่วยกันนะคะในถ้าเกิดทีมใครทีมมันก็คือต้องช่วยกัน โอ้เอาสิเอาสิเอาสิดูดูดู วิ่งวนกันอยู่สองคน ดูดู ตลกอ่ะ โอ้ยใครได้มากกว่าใครได้มากกว่าเดี๋ยวเฮ้ยมันจะหมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวมาลอง เอาสิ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  โอ้ยโอ้โดนเด้งมา เอ้ยเดี๋ยวนะ สีอะไรชนะ เดี๋ยวนะ ว้าว สีน้ำเงินชนะนะคะย่อย่อย่อ blue win นะคะยา ได้หมดแล้วเรามาดูกันว่าผู้ชนะจะได้เท่าไหร่ โอเคมาแล้ว ว้าวนิวได้เยอะสุดเลยที่หนึ่งย่านี่ค่ะได้แต้มเยอะสุดนะคะเพราะว่าเราเป็นหัวทีมหัวหน้าทีมที่แบบว่าช่วยทีมช่วยเหลือทีมได้มากที่สุดนั่นเอง ตอนนี้ขึ้นมาเลเวลเท่าไหร่เนี่ย ได้มา80เหรียญนะคะโอเค ตอนนี้โอ้ตอนนี้ขึ้นมาเลเวล4แล้วว้าวเลเวล4เลเวล4นะคะโอเค ระหว่างนี้ก็รอนะคะที่จะไปเล่นใน map ต่อไป โอเค ตอนนี้เราก็ไปสไลด์เล่นไปเด้งหนึ่งดีกว่าชวบชวบชวบ ไปเฮ้ยอันนี้มันคือก้อนอะไรอะ เยลลี่เหรอ อะไรอะ ทำไมมันเด้งได้ ไปดีกว่า ใช่นี่ค่ะมาให้โหวตแล้วนะคะก็มาดูกัน เดี๋ยวเราลองเลือกอันที่มันแบบว่าคนเลือกเยอะๆแล้วกันนะคะเพราะว่าไปเลือกอันน้อยแล้วก็ไม่ได้ไปเล่นอยู่ดี อันไหนดีอะไม่รู้ว่า หรือจะไม่โหวตดี อันนี้ก็ได้อะคนเลือกโหวตเยอะแล้วคืออะไรตีตัวตุ่นเหรอ เอาค้อนไปตีตัวตุ่นเหรอ เหมือน เอาระหว่างนี้เราก็เล่นกระโดดกระเด้งไปนะคะ ดึงว้ามาแล้วมาแล้วนะคะใน Whack a Mole นะคะชื่อ map นะคะ Whack a Mole คืออะไรอะ อ๋อน่าจะเอาค้อนไปตีตัวตุ่นป่ะแบบว่าใครได้เยอะสุดก็ได้แต้มไปวะ ตียังไงอะ นี่ไง นี่อ๋อ ตีไงอะ นี่ นี่ไง อ๋อ เดี๋ยวเดินเลยเดินเลยตีไงอะ ตีไงอะ อ๋อเราได้หนึ่งตัวแล้วนะคะได้หนึ่งตัวละ <laughs> มีอย่างงี้ด้วย เอ้ยยังไงนั่นไงตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง แป๊บเมื่อกี้มันแย่งเราไปนะคะ แล้วทำยังไงมันไม่ยอมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อ้าว ไม่ทัน โอ้โหแย่งละแย่งอีกแล้ว เดี๋ยว ไอ้นี่เก่งเหลือเกินนะเนี่ย นี่ของเราของเราของเรา แป๊บเอาไม่โดนไม่โดนไม่โดนอ่ะโดนแล้วนะคะอ๋อเมื่อกี้ไม่เห็นมันขึ้นมาเลยอะ เมื่อกี้เราอ๋อมันผุบลงไปก่อน ตรงนี้ตรงนี้เพียบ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 ตรงนี้เพียบตรงนี้เพียบ ตีตีตีเอาตียังไงมันแม่นๆวะ เอ้า สองแล้วต้องขยายต้องขยาย จะไปแย่งมาแย่งมาได้สามนะคะคือ เราต้องขยายนะคะอุ้ยผุบไปแล้วผุบไปแล้ว เดี๋ยวอุ้ยได้แค่3ตัวเองหมดเวลาแล้วอ่ะ โอ้มาดูกันนะคะว่าได้ที่เท่าไหร่ โอ้ได้แค่3ตัวเองโอเค3ตัวนี้ก็เยอะนะ <laughs> นิวอยู่ที่6นะคะตรงนี้อยู่ที่15โอ้มีคนตีได้ตรง81เนี่ยมันตีได้กี่ตัววะนะโอเคป่ะ เดี๋ยวไปเล่นในแมปต่อไปกันนะคะโหแบบนี้ถือว่าไม่ค่อยมันอะไม่โอเคไม่โอเค โอเคเดี๋ยวมาเล่นแบบต่อไปแก อย่า อันนี้ก็จะเป็นระดับเงินนะคะ 1,000 2,000 4,000 จนถึงแสนนะคะถ้าเกิดใครได้เยอะสุดมันก็จะบอกไว้นะคะโอเค อ่ะ ชวบ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบิลบอร์ดนะคะดูว่าใครแบบได้คะแนนเลเวลเท่าไหร่สูงสุดนะคะก็จะรวบรวมไว้นะคะก็จะเป็น ranking นะคะแต่ว่านิวคงยังไม่มีแปะบอร์ดไว้นะโอ้โหเลเวลแค่4เอง บางคนเป็นเลเวลจะเป็น100ละ โอเคระหว่างนี้เราก็รอให้ map มันมานะคะให้เรา map มาโหวตนะคะ ระหว่างนี้เราก็เล่นเลยไปเรื่อยเปื่อยไม่มีอะไรทำ ตึงโอ้ยอันนี้มันเด้งได้ด้วยอ่ะ จื๋อ จื๋ออ๋อ ลงจ้าบขึ้นไปข้างบนได้ไหม เนี่ยขึ้นไปบนเนี้ย ขึ้นไปบนเนี้ยอุ้ยขึ้นไปได้ด้วย ขึ้นไปด้วยดิขึ้นไปด้วยดิเธออุ้ยไม่ <laughs> ขึ้นมาแล้วเนี่ยระหว่างนี้เราก็เดินเข้าไปแล้วล็อกข้างบนนะคะ โหถ้าตกลงไปตายเลยเนี่ย มาแล้วค่ะ เอาไหนดีอ่ะ คนที่บทเยอะสุดละกันเป็น อันนี้ เป็น murder นะคะนักฆ่านั่นเองนะคะไป นี่หวังก็รอแล้วก็เดินลัดเลาะไปก่อน ว่าแต่จะลงยังไงวะ เราแต่จะลงไง เออเออเจ้า มาหรือยัง อ่ะมาแล้วนะคะ ในโหมด murder นะนักฆาตกรนั่นเองฆาตกรลับนะคะ โอเค คือในโหมดนี้ใน map นี้น่าจะเป็นแบบว่า you are sheriff นะคะ ก็คือคุณเป็นนักยิงปืนนั่นเองนะคะ ไป โอเค อ่ะ ชวบ ระหว่างนี้เราก็ต้องทำการ หาปืนนะคะ หาปืนนะคะ เฮ้ย นี่ไง ปืน ปืน ปืนอยู่นี่ ปืนอยู่นี่ ต้องหา ไม่ต้องหา ไม่ต้องหา ปืนอยู่นี่ ปืนอยู่นี่ เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ย มันรู้ได้ไงว่าเราเป็น murder <laughs> รู้ได้ไงวะ เมื่อกี้แม่งถือมีดมาเลยอะ จิ๊บเป่ง โอ้ยห่วยแตกมาก ตายเลยผู้ชม ยังไม่ทันทำอะไรในแบบเมื่อกี้ เข้าไปใหม่ได้ไหมไหนเข้าไปใหม่ได้ โอ้เสียดายที่เป็น sheriff ด้วย เก๋ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอนะคะ โอ้เสียดายอ่ะ ไม่เป็นไรเราก็แก้อาการโดยการตีลังกาเล่นไปนะคะฟาบ จวบอาจารย์ ไม่มีอะไรทำ <laughs> ระหว่างนี้รอแบบนะ ว่ามันนานจังเลยตั้ง3 นาทีเนี่ย ระหว่างนี้เราก็รอให้เขาเล่นกันเสร็จนะคะ โจจ่าอ้าวตีลังกานะครับเบื่อแล้วไปดีกว่า จุ๊บ ยาว โอ้เล่นกันนานจังเลยอะยังหาฆาตกรไม่ได้เหรอเนี่ยฆาตกรอยู่นี่ฆาตกรตายแล้ว <laughs> เออ เจี๊ยบอุ้ยไปด้านหน้าดีกว่า ก็สไลด์ไปเรื่อยนะคะอู้ถลายถลายเฮ้ยจะโอ้จะโอ เค ชวบอุ้ยสไลด์ เออเออ มันนานจังอ่ะ game over แล้วนะคะระหว่างนี้เราก็มาดูกันนะคะว่านิวได้ที่ไร <laughs> ที่โหลแน่ๆเลย ยังไม่ทันทำอะไรใครเลยตายแล้ว อ่ะในที่10นะคะ โอ้ไม่มีมีผู้ชนะคือคนหนึ่งก็คือฆาตกรนั่นเอง แม่เสียดายโอเคค่ะ ก็ไปแบบต่อไปกันดีกว่า แจบ ระหว่างนี้ก็กระโดดกระเด้งไปแล้วกัน จูบ อดืย เดี๋ยวไปเล่นนู้นดีกว่า เบื่อแล้วเบื่อแล้วไปเล่นแบบปีนบันไดดีกว่า ตรงนู้นนะคะอุ๊ยจะลงจะลง เออ จะลงไป นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มีตังค์อยู่989นะ เนี่ยก็ไม่มีอะไรทำเราก็มาปีนบันไดกันดีกว่า ก็ปีนให้มันสูงๆขึ้นแล้วกัน ช่วย อ่ะมาแล้วค่ะ ก็อันไหนอะ อันไหนคนบวชเยอะสุดอะ อันนี้แล้วกัน อ่ะไป trap yeah let's go ต่อไปก็กระโดดขึ้นไปก่อน เดี๋ยวค่อยไป ในแมปต่อไปนะคะ trap ชวบ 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 อุ้ย มาแล้ว มาแล้วเดี๋ยว bomb head นะคะอุ้ย ยิงหัวเหรอ bomb head ระเบิดหัว อ่ะ มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง Random player trap let's go ทำไงอ่ะ หรือไงมันจะมีระเบิดมาเหรอหุ้ย อะไรอ่ะอู้เอ้ย ชิบหายแล้ว คือไงอ๋อเราต้องแบบต่อไม้ส่งนะคือแบบว่าถ้าเกิดระเบิดมาอยู่บนหัวเรานะเราต้องโยนไปให้คนอื่นนะคะอย่าให้ระเบิดมาอยู่บนหัว <laughs> หนีก่อน เป่งแล้ว อุ้ย ไปไหนอ่ะอุ้ย อยู่นู่นอยู่นู่นระเบิดโอ้ my god อย่ามาบนหัวใช่นะ อย่า ดูดิค่ะทุกคนต่างวิ่งหนีนะ อยู่ไหนอุ้ย โอ้ my god ว้าตายแล้ว มีคนตายไปแล้วคนหนึ่งนะดูนะดูแหลกเลยเอ้ยจิบหายแล้วกูอยู่ โอ้ my god โอ้ยมีคนมา โอ้ยแม่งโอ้ยโอ้ ไม่รอดแล้วโอ้ยเจ็บใจ เจ็บใจโอเคไม่เป็นไรเรามาดูกันว่านิวได้เท่าไหร่ ไม่รอดนะคะเมื่อกี้ โอ้โห เนี่ยมาดูดิ อ่ะเดี๋ยว ตายตายตายให้หมดซะโอ้โหเอาระเบิดมาโยนใส่หัวฉันได้ยังไงเนี่ยนี่เจ็บใจนัก เฮ้ย โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ตายให้หมดซะ ตายนั่นไงระเบิด ตอนนี้เราก็ยืนดูความชิบหายไปนะ ดูความพินาศของมันนะคะในไหนแหมกล้ามากมันเอาระเบิดใส่หัวฉัน โอเคเราก็ดูไปนะคะ จนกว่าจะหมดเวลาเหลืออีกประมาณ40 วินะคะ ตึกตักตึกนับถอยหลังนะคะเดี๋ยว10 วิเขานับถอยหลังอ่ะโอ้ดูดิ ดูไม่วิ่งหาใครเลยดูดิดูดิ วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี นั่นไงตายไม่เหลือ29นะคะเหลืออีก30 วินะคะ โอ้โหรู้สึกว่าจะมีผู้รอดชีวิตหลายคนเหมือนกันนะดูดิยืนอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยดูดิดิ อยู่กันสองคนนะคะดูดิ ตาย เดสมอรี่ อ่ะเลยอีก10 วินะคะนับถอยหลังกันนะคะโอ้มี ดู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  ตายไม่รอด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  โอ้ชิบหายมาโดนนี้แล้ว ตาย หมดเวลาแล้วค่ะ game over ปีดอ้าวไปไหนล่ะ ไม่ over อ่านมาแล้วนะคะมาดูกันนะคะว่านิวได้เท่าไหร่ โอ้โหจะเหลือเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายสักหน่อย เสียดายนะคะ มาโอ้โหได้18นะคะ39ตายคนที่3แน่ๆสายหัวเลยค่ะโอเค อ่ะ โอเคค่ะก็ใน map นี้นิวขอจบเพียงเท่านี้นะคะเอาหน้าไปไหนอยู่นี่นะคะอ่ะใน map ของ Ripull Minigames นะคะเอาตัวไปไหนแล้วเดี๋ยวขอไปยืนที่ดีก่อนนะคะ ขอไปปิด ปิดเกมดีๆก่อนอะใน map ของRipull Minigames นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นเดี๋ยวนิวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็เป็น map อีก map หนึ่งที่สนุกแล้วก็เฮฮามากๆนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็จะมีเกมมินิเกมหลายๆเกมให้เราได้ลองเล่นนะคะ ก็ยังไงก็ลองมาเล่นกันนะคะ สนุกมากๆเลย โอเคค่ะ ยังไงก็ไม่โหวตแล้วจะไปแล้วโอเคค่ะ ยังไงก็มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อาจจะเป็นเกมอะไรต้องคอยติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้านะคะยูฮู อย่า อย่า อย่า